สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Resins กันอีกแล้วนะคะหลังจากที่ทุกคนได้เห็น preview วิดีโอไปแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วเนาะว่าเกมที่เลจะพูดถึงในวันนี้นะคะ คือเกมอะไร นั่นก็คือเกม Audition Mobile นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักเกมนี้มาอยู่แล้วเนาะเพราะเกมเนี้ยเคยเปิดให้บริการในรูปแบบแพลตฟอร์มของ PC นะคะ เมื่อสมัยก่อน 10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วเติบโตมากับเกมนี้เลยนะคะ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆนะคะ เพียงแค่เรา search ไปใน YouTube เนาะโอ้โห บอกเลยทั้ง creator streamer อะไรต่างๆ มาเพียบนะคะ วิดีโอแบบเยอะมาก 10 ปี 12 ปี 13 ปีเนี่ย มีแน่นอนเป็นคลิปเก่าๆ ที่เขาอัดไว้ในสมัยนั้นเนาะบอกเลยว่าเกมนี้มีประวัติการที่มาอย่างยาวนานเลยนะคะ และเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ค่ะ ทางบริษัท Electronic Extreme นะคะ ก็ทำการไลฟ์เปิดตัวเกมนี้ไปในไลฟ์สดเมื่อประมาณทุ่ม2ทุ่มที่ผ่านมาเองนี่เนาะนะคะ เกมที่เปิดตัวนะคะมีทั้งหมด 2 เกมด้วยกันนะคะ ก็คือเกม Audition Mobile และเกม Tree of Savior Mobile นะคะ แต่ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพูดไปในเชิงของเกม Audition Mobile นะคะ ไว้ Tree of Savior เดี๋ยวเลเนี่ยจะทำคลิปตามมาย้อนหลังอีกทีนึงเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบประวัติของเกมนี้กันก่อนนะคะ เกม Audition Online นะคะ จริงๆแล้วมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเกม Audition Online Dance Battle นะคะ ซึ่งสร้างโดยบริษัท T3 Entertainment นะคะ มีจุดกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องด้านของการเต้นอะไรอยู่แล้วเนาะ ก็นำมาทำเป็นเกมนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยก็จะเป็นการกดปุ่มลูกศรต่างๆนะคะ ถ้าเป็นในคอมเนาะ พอในเป็น mobile เนี่ยก็คงจะเป็นการ tap เนาะตามทิศทางที่เขากำหนดมาให้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นวิธีการเล่นจากทางค่ายเร็วๆนี้นะคะ ในวิดีโอ preview นี้จะยังไม่มีวิธีการเล่นให้ดูเนาะ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยปล่อยตัวอย่างมาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ให้เราได้ลุ้นกันเองเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการเล่นพื้นฐานเลยนะคะ วิธีการเล่นพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นการกดปุ่มอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 4 ทิศ 8 ทิศ แล้วก็กดปุ่ม space bar เนาะในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆมากมายนะคะ เป็นโหมดเล่นกับเพื่อนหรือการแบ่งทีม 4 คน 6 คนต่างๆนะคะ เลยคิดว่าใน mobile เนี่ยอาจจะมีถึง 8 ทิศเหมือนกับใน PC เลยก็ได้เนาะ เลยก็อยากให้มีนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการแข่ง 8 ทิศเนี่ยเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเนาะ แล้วก็คงจะมีท่อนแบบ Finish Move นะที่ทำให้ทุกคนได้แข่งกันอย่างดุเดือดเนาะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครกด Finish Move ได้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะคะ เท่มากๆสำหรับการกด Finish Move เพราะว่าถ้าเรากดเสร็จเนี่ยจะทำให้เรามีท่าเต้นที่ เขาเรียกว่าเป็นท่าเต้นที่เป็น ท่อนพีคของเกมนั้นๆ เพลงนั้นๆเลยซะทีเดียวเนาะ นอกจากนี้นะคะทางค่ายยังบอกอีกนะคะว่าทำการซื้อลิขสิทธิ์เพลงเพื่อมาเปิดให้กับเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้เลยเอาข้อมูลมาจากไลฟ์ของทาง Xstream เนาะเมื่อตอน2ทุ่มที่ผ่านมานะคะ เขาบอกมาว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้นะคะ คงจะมีกำหนดเปิดนะคะเร็วๆนี้เนาะ แต่ส่วนตัวเลนะคะ ก็คงต้องดู roadmap กันไปก่อนเนาะเดี๋ยวทาง roadmap เนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดกันตอนช่วงท้ายๆคลิปกันอีกสักทีหนึ่งเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะคะว่า roadmap เนี่ยในแต่ละเกมแล้วจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะ เลยคิดว่าน่าจะได้รับความนิยมสูงเลยนะคะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันมีในเรื่องของระบบ community ระบบการแต่งตัวเพิ่มเข้ามาเนาะ ซึ่งเอาจริงสายแฟชั่นเนี่ยสาวๆน่าจะชอบเนาะ เพราะว่าการแต่งตัวมันเป็นอะไรที่แบบ บางชุดเราก็ไม่กล้าแต่งในชีวิตจริงใช่ไหมแต่เราสามารถที่จะแต่งในเกมได้เนาะ มีชุดต่างๆมากมายสายแฟร์เนี่ยต้องโดนเลย เอาจริงการแต่งตัวเนี่ยผู้ชายก็ชอบแต่งเหมือนกันนะ ผู้ชายเขาก็ชอบมาแต่งตัวในเกมอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้ยังมีระบบของเรื่อง community เนาะ ระบบสื่อสารการสร้างกลุ่มการสร้างปาร์ตี้กัน เพื่อไปเต้นกันในเกมนี้อีกมากมายนะคะ เนาะเลยคิดว่าน่าจะมีพวกกลุ่ม community ขึ้นมากมายแล้วแหละ เพราะว่าสมัยนี้มี Facebook แล้วเนาะ เดี๋ยวก็คงจะมีการจัดปาร์ตี้กันอย่างแน่นอนค่ะ อย่ามาดูกัน roadmap ของปีนี้กันนะคะ เขาบอกว่าเนี่ย Audition นะคะจะมาเปิดก่อนนะคะในช่วง quarter แรกเนาะ เลยคิดว่าไม่น่าจะเกินเดือนมีนานะคะสำหรับ quarter แรกของเกม Audition นะคะ ส่วนกลางปีน่าจะเป็น Tree of Savior เนาะ นะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยรองรับมือถือเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ มีเรื่องของแฟชั่น มีเรื่องของ community นะคะ แล้วก็เรื่องของลิขสิทธิ์เพลงที่ซื้อมาเปิดสำหรับค่ายนี้เลยนะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันกับค่าย T3 Entertainment นะคะ แล้วก็ Electronic Xtreme เนาะที่นำมาเปิดให้บริการในประเทศไทยนะคะ แล้วก็รองรับภาษาไทยด้วยเนาะ จริงๆน่ะเกมนี้เคยมีในเวอร์ชัน mobile มาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งปิดให้บริการไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ทาง Electronic Xtreme นำมาเปิดใหม่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเล่นของเกมนี้เนาะที่ ทีมงานเผยออกมาให้เห็นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเผยออกมาน้อยมากเลยทุกคน ยังไงก็รอรับชมกันแล้วกันเนาะว่า เกมเนี้ยจะมีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนเข้ามา ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเลคงจะมาทำคลิปให้เนาะ แต่ว่าวันนี้มีข้อมูลมาไม่เยอะนะคะ มีแค่ตัววิดีโอ preview มานิดหน่อย แล้วก็ทราบ roadmap มานิดหน่อยนะคะ เรื่องของลิขสิทธิ์เพลง เรื่องของ วันเปิดให้บริการมาก็ทราบมาแค่ quarter นะคะ ยังไม่ได้ทราบวันที่ระบุแน่นอนนะคะ แต่เลคิดว่าค่ายเนี่ยต้องบริการให้ดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเป็นค่ายบริการที่ใหญ่แล้วก็ทุ่มเงินไปเยอะมากๆเลยนะคะ ในการซื้อลิขสิทธิ์เพลงเนาะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเกม Audition นะคะ ซึ่ง อยากให้ข้อมูลมาเพิ่มเร็วๆเนาะทุกคน อยากรู้เพลงว่าเพลงมีเพลงอะไรบ้างอะไรเงี้ยเต่างงเต่างอยเงี้ยเราต้องเต้นกันแล้วแหละ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะไงก็ชมวิดีโอ preview กันอีกสักรอบนะคะ ให้มันกระตุ้นอะดรีนาลีนความอยากเล่นของเราไปอีกสักเล็กน้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Resins ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอไกเล่นเกมในคลิปหน้าได้เลย เจอกัน บ๊ายบาย